มาดูโชคลาภของผู้ที่เกิด วันอังคาร ว่าจะได้ไพ่อะไร ใบที่1 2 3 4 5 <coughs> นี่คือดวงโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เลขเด่นของเขาก็คือเลข0เลข0แล้วก็เลข0ก็คือเลข10นั่นเองเลข10เลข0แล้วก็เลข9โอเค นี่คือดาวเลขเด่นของเขา เลขเด่นของดาว อังคาร จะดูว่า เลขเข้าหรือไม่ นี่คือเลขเด่นของเขานะครับ ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณครับ